สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำการย้อมสีผิวด้วยโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับโดยที่จากสีเดิมๆที่ติดเหลืองแบบนี้นะครับให้กลายเป็นแบบนี้ครับ โดยขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับมาถึงให้เราเอาวิดีโอที่เราต้องการจะทำนะครับ ใส่เข้าไปในไทม์ไลน์ของเราก่อนนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ Color ตอนแรกเราจะทำที่ตัว Primary View นะครับใน node แรกตรงนี้เนี่ยเราจะ เน้นไปที่ตัว Lift Gamma Gain นะครับ โดยที่ดูที่ตัว Scope บริเวณด้านขวา ตรงนี้นะครับ ตัว Gain เนี่ยจะเป็นเพดานด้านบนนะครับ ส่วนตัว Lift จะเป็นเพดานสีด้านล่าง เราจะทำการปรับวงล้อด้านล่างนะครับ ให้มันยกสีทั้งสามสีเนี่ยขึ้นไปแตะข้างบนสุด ส่วน Lift ก็จะทำการใช้วงล้อด้านล่างตรงนี้นะครับ ปรับสีให้มันไปแตะด้านล่างสุด แต่ถ้าเกิดว่าสี Red Green Blue ของเราไม่เท่ากันเนี่ย เราถ้าเป็นด้านบนเราจะใช้ gain ในการดึงลองเล่นดูครับว่าดึงยังไงก็ได้ฝั่งไหนให้สีทั้งสามสีเนี่ยมันมาเท่ากัน ส่วน lift จะกลับกันครับจะเป็นด้านล่างพอได้ตามนี้ตามที่เราต้องการแล้วต่อมาเราก็จะสร้าง node เพิ่มครับโดยที่ node ที่เราเพิ่มเนี่ยผมจะ add node โดยการกด Alternate S หรือว่าจะกดคลิกขวาแล้วก็ add node ก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่ม layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งโดยที่ layer หนึ่งผมจะสร้างชื่อ node มันว่า skin ก็คือเอาไว้ย้อมสีผิวโดยเฉพาะส่วนอันนึงที่อยู่ด้านบนจะเป็นการย้อมสีบริเวณด้านหลังนะครับโดยที่ผมจะทำที่ skin ก่อนก็คือด้านล่างโดยใช้ตัวที่กดเพื่อเลือกสี select ลงไปที่บริเวณสีผิวของผมก่อนพอ select ได้เรียบร้อยเราก็จะมาใช้ที่ตัว Windows นะครับเพื่อให้มันเลือกเฉพาะในบริเวณส่วนที่เราต้องการนะครับพอใช้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทำการ track โดยที่ทำการ track เราต้องเลื่อน track มาอยู่ที่บริเวณเฟรมแรกของงานนั้นๆก่อนครับแล้วเราก็กดตัว play ไปมันก็จะทำการ track ไปพอหลังจากนั้นได้เรียบร้อยปุ๊บเราก็มาทำการแต่งสีผิวตามที่เราต้องการเลยครับโทนที่ผมจะทำผมจะให้ทำให้ผมออกเป็นโทนแดงๆฟ้าๆนะครับโดยใช้หลักของเอ่อสีตรงข้ามกันนะครับต่อมาก็จะมาทำการเปลี่ยนสีของบริเวณฉากหลังนะครับซึ่งโดยทำที่ node ด้านบน node ศูนย์สองตรงนี้นะครับเราก็จะทำการกดจิ้ม สีเราจะเลือกเหมือนกันซึ่งมันจะไม่ทับกันกับไอ้ตรง skin ที่เราเลือกไว้นะครับ เราก็ทำการแต่งได้เลยว่าเราให้ห้องเราเป็นสีอมเหลืองอมอะไรแค่ไหนอันนี้เป็นแค่การแนะนำขั้นต้นคร่าวๆนะครับไปลองปรับเล่นกันดูได้ในโปรแกรม DaVinci Resolve ครับขอบคุณครับ